มาอ่านหนังสือกันเถอะ อ่านให้รักให้รู้สู่สร้างสรรค์ หนังสือคือขุมสมบัติมหาศาลเมล็ดพันธุ์แห่งจินตนาการ
บ้านหนังสือชุมชน ตำบลท้ายน้ำ ตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท้ายน้ำ หมู่ สอง ตำบลท้ายน้ำ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร เป็นศูนย์กลางการอ่าน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ และเผยแผ่ความรู้และข้อมูลข่าวสารแก่ประชาชน ผู้รับบริการ และประชาชนทั่วไปในระดับชุมชน บ้านหนังสือชุมชนตำบลท้ายน้ำ เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบที่มีบทบาทและหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่รักการอ่าน ได้เห็นความสำคัญของการอ่านให้เกิดขึ้นในชุมชน
สู่โลกใหม่ กรุงเทพมหานครอันเกรียงไกลหมุนทันโลกสิวิไลเป็นนครแห่งการอ่าน กรุงเทพมหานครแห่งการอ่านคนไทยเราทุกวันอ่านกันสนั่นเมืองอ่านเพื่อรักอ่านเพื่อรู้
กศน.ตำบลท้ายน้ำจึงได้ดำเนินโครงการบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบ โดยร่วมมือกันระหว่างเครือข่ายในชุมชน กับกศน.ตำบลท้ายน้ำ โดยนางเบญจมาศ สะทองหย่อม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโพทะเลเป็นผู้สนับสนุนบ้านหนังสือชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนรักการอ่านและทำให้คนในชุมชนมีวัฒนธรรมการอ่าน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้กับชุมชน บ้านหนังสือชุมชนของเรามีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โดยนางบำรุงกรีบจำปา หรือเรียกสั้นๆว่าพี่ออด ที่คอยดูแลจัดเรียงหนังสือในห้องสมุดที่ได้จากการรับบริจาคจากคนในตำบล วัตถุประสงค์ที่สำคัญของบ้านหนังสือชุมชนของเราก็คือ เป็นแหล่งเรียนรู้ใกล้กับชุมชนส่งเสริมการอ่าน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ บ้านหนังสือชุมชนของเรามีการจัดมุมหนังสือที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บริการ หนังสือพิมพ์ วารสาร โดยสื่อได้รับการหมุนเวียนมาจากกศน.ตำบลท้ายน้ำ และการบริจาคจากประชาชนในชุมชน จุดบริการบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบ จุดที่หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท้ายน้ำ โดยนายธีรวิทย์กล้าหาญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท้ายน้ำ เป็นผู้สนับสนุนบ้านหนังสือชุมชน
สวัสดีครับ ผมนายธุริกาหารนะครับ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท้ายน้ำนะครับ เหตุที่ มีบ้านหนังสือชุมชนที่สถานบริการก็เนื่องจากว่า สถานบริการ ของเรานะครับเป็นสถานบริการสาธารณสุขในระดับพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของ การ กิจกรรมของคนในชุมชน นะครับ โอกาสที่ดีที่กศน.อำเภอโพทะเลร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ผ่านบ้านหนังสือชุมชน นับเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง เพราะว่าหนังสือเนี่ยถือว่าเป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญา จึงขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
หานครอันเกรียงไกลหมุนทันโลกสิวิไลเป็นนครแห่งการอ่าน กรุงเทพมหานครแห่งการอ่านคนไทยเราทุกวันอ่านกัน
จุดที่สอง บ้านนางนกแก้ว วงศ์ธัญญะ หมู่บ้านเนินโพ เป็นผู้สนับสนุนบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมในลักษณะส่งเสริมการอ่าน ได้รับรางวัลบ้านหนังสือชุมชนต้นแบบ รางวัลชมเชยระดับประเทศ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นำมาซึ่งความภูมิใจที่สุดของ กศน.อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร